ในฐานะนายก
อยากให้พูดถึงการรวมเพลงครั้งนี้ค่ะเห็นว่าเป็นประวัติการเลยของการ
จ้ะตู่
นักร้องค่ะ
ก็สำหรับอัลบั้มเพลงนะคะ เพลงรักคู่แผ่นดินนะคะก็เป็นการคัดเลือกเพลงของผลงานเพลงของครูชาลี อินทรวิจิตรนะคะซึ่งมีทั้งหมด1,000 กว่าเพลงนะคะแต่ในอัลบั้มนี้คัดเลือกมาเนี่ยก็คือ ครั้งแรกคือ 20 แต่มาอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงพิเศษคือ 21 คือเพลงบัวบานซึ่งเราได้ยินเมื่อวันนี้ที่คือทั้งครูชาลีและก็คุณชรินทร์ ธนาครได้ร้องคู่กันคนละกาลเวลากันนะคะนี่คือความพิเศษค่ะก็ทั้งหมดจริงๆเพลงของครูชาลีนี่เพราะทั้งหมดนะคะแทบจะเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะพี่หนูคะนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าด้วยอัลบั้มนี้นะคะก็ อย่างที่บอกนะคะทำพิเศษให้เฉพาะคนที่รัก และหลงใหลในเพลงของครูชาลีและคุณชรินทร์ ธนาครโดยตรงเลยค่ะ
เลือกยากไหมครับจากเป็นพันเพลงแล้วมาเลือกให้แบบ
ก็คัดเลือกยากพอสมควรเพราะเพลงเพราะๆซะส่วนมาก
ถาม
คัดเลือกก็ยากพอสมควรนะคะถ้าเป็นพี่ถึงร้องซะเกือบทุกเพลง นะพี่นะ
เพราะว่าเพลงของคุณชรินทร์ ธนาครหรือครูชาลีเองมันจะมีเพลงที่ต้องเรียกว่า ฟังเมื่อไหร่เนี่ยคือเป็นเพลงดังในยุคนั้นจริงๆมีหลายเพลงอะค่ะน่าจะต้องมีอีกอัลบั้มอีกไหมคะ
ค่ะ
อีกเพลง
ค่ะ
รักคู่แผ่นดินต้องมีใช่ไหมคะ
พี่ถึงอย่าไปไหนนะพี่ถึงต้องอยู่ร้อง
มันยังไม่
เพลงเยอะค่ะ
ต่อ
เพลงเยอะใช่ไหมคะเล็ก
เพลงเพราะๆเยอะ
ใช่
อรวีจะ
ใช่
ใช่
ได้ร่วมงานกับคุณชรินเยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพลงเพราะๆของครูเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นยังน่าจะมีอัลบั้มต่อไป
ใช่ ค่ะ
ครับ
ซึ่งความพิเศษก็จะแบบก็จะมีนักร้องหลากหลายรุ่นมารวมกันด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ก็รุ่นคุณอาเป็นรุ่นต้นฉบับนะคะ
รุ่นต้นฉบับ
แล้วก็รุ่นพี่ตู่เนาะพี่ตู่แล้วก็
พี่ตู่ค่ะ
รุ่น เล็กนี่ก็เป็นรุ่น
นี่แหละ
อลิส
หลาน
ลา
รุ่นเล็กสุดเลยค่ะอันนั้นรุ่นเหลน
รุ่นเหลน
นี่เป็นรุ่นพี่ตู่ป่ะรุ่นต้นพี่ตู่นะ
รุ่น
รุ่นหลังพี่ตู่หน่อย
ต่อพี่ตู่ใช่ค่ะ
ก็คือมีทั้งหมด
เป็นรุ่น
3 เจนนะ
ค่ะ
3 generation ทั้งหมดเลยนะที่อยู่ในอัลบั้มนี้นะคะ
ใช่ใช่
ในบัมใช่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 
3 เจนค่ะ
เพราะน้องอลิสนี่เด็กสุดเลย10 กว่าขวบเองนะคะเป็นรุ่นเหลนเลย
แค่10 เท่าไหร่ลูก่14เท่านั้น
ใช
เรียกว่าก็เหมือนทำตามเจตนารมณ์ที่
อลิส
สืบสานต่อยอดค่ะ
เจตนารมณ์ของคุณชาลี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณอาชลินค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะแต่ว่า
ภูมิใจไหมพี่วันนี้
ศิลปินมารวมตัวกันค่ะ
ดีใจ ดีใจ
พ่อเป็นยังไงคะ
วันนี้
ดีใจ
ประทับใจยังไงคะพ่อขา
มีความสุข
ก็ประทับใจ
ที่ได้ร้องเพลงอัลบั้มนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ดี ดีใจที่มีโอกาส
สวยงามครับ
สวยงามใช่ไหมคะพ่อแล้วก็บทเพลงเหล่านี้ปกติแล้วนี่ก็ร้องเพลงคู่กันซะส่วนเยอะเป็นเพลงคู่ทั้งหมดใช่ไหมคะคุณพ่อขาได้ร้องกับลูกๆหลานๆนะคะ
อืม
ยากง่ายยังไงคะคุณพ่อ
ก็แต่มันเป็นเพลงนะ มันที่คือความไพเราะหรือไม่ไพเราะ ประชาชนเขารู้ครับคนฟังเขารู้ครับ ก็แต่ เพลงของพวกเราเนี่ยที่ออกไปเสนอต่อประชาชนก็รู้สึกว่า ประชาชนชื่นชม ครับ ขายได้
ขายได้นะคะ
จริงๆแล้วคุณอาร้องนี่น่าพี่ตู่ค่ะน่าจะ
ขายได้
ค่ะ
เป็น หลายเวอร์ชันนะคะจนถึงเดี๋ยวนี้เพราะว่าร้องตั้งแต่รุ่นต้นฉบับ
ต้นฉบับมาจนถึง
จนถึงรุ่นเหลน <laughs> เพราะนั้นน่าจะเป็นเพลงคู่ที่แบบว่ามีหลายเวอร์ชันมากอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ก็คือร้องกับหลาย generation นะ
แล้ววันนี้ได้ฟังเพลงเสียงพี่ชึงเหมือนเมื่ออายุสัก60อะเนาะ
ใช่
เสียงยังไพเราะอยู่เลยอ่ะพี่
ยังเพราะอยู่มากค่ะ
<laughs> เสียงยังไพเราะอยู่เลย
อายุท่าน 93 นะคะ อย่างที่พี่บอกว่า ทำไมถึงใช้คำพูดสำหรับส่วนตัวพี่เองเนี่ยคือคุณชรินทร์ ธนาครเนี่ย มีความเป็น greatest ที่ใช้คำนี้จริงๆค่ะ ยิ่งใหญ่คือสิ่งหนึ่งนะที่อายุ 92 จริงๆว่าไม่ใช่ง่ายๆที่จะมายืนร้องเพลงถ้าฉลองเนี่ย เหมือนแบบเอ๊ะ ทำไมร้องสดแบบคุณพ่อทำด้วยความสุขนะคะ คือจำได้ว่าตอนเล่นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่พี่หมูจัดอัลบั้มนะคะ ไม่ใช่จัดคอนเสิร์ตเมื่อเร็วๆนี้นะคะ
คอนเสิร์ตใช่ใช่
สำหรับวันเกิดของคุณพ่อเอง
ใช่
คุณพ่อพูดมาคำหนึ่งบอกว่าวันนี้เราจะมีเสียงกันแน่ๆหนูตื่นเต้นไปด้วยแล้วเนี่ยว่า เราไปอยู่ตรงนั้นนะเราต้องสุดๆเราต้องเต็มที่อะไรจะเกิดขึ้นต้องทิ้งไปให้หมด ทำให้เต็มที่และผลสุดท้ายคุณพ่อก็ยืนอยู่บนเวที2
<laughs>
ชั่วโมงคอนเสิร์ตนั้นเต็มที่จริงๆทำได้และร้องได้ดีจริงๆค่ะในวันนั้นค่ะเห็นกับตามาแล้วคือเขาก็เป็น the greatest เป็น greatest ชรินทร์ นันทนาครจริงๆค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ใครที่ชอบเพลงแนวนี้ก็ต้องเก็บรักษาไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากจะฝากยังไงบ้าง
คนที่รักเพลงลูกกรุงนะคะต้องเก็บต้องมีอันนี้เลยนะคะอัลบั้มเพลงรักคู่แผ่นดินค่ะเพราะว่า ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่
หายากมากแล้ว
ทั้งสองท่านนะคะครูชาลีอินทรวิจิตรแล้วก็คุณอัชรินทร์ นันทนาครคือที่สุดของศิลปินของบ้านเรา
และที่สำคัญคือนี่คือเสียงของท่านในวันนี้ในอายุ 92 ค่ะ นี่ความเป็น special มากๆ มีคุณค่ามากๆ ที่เราจะได้ยินเสียงท่านนะคะในอัลบั้มนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากท่านสื่อมวลชนค่ะ
ก็
ค่ะ
ในส่วนของปุ้ยในเป็นเจนที่ก่อนจะถึงน้องอลิสนะคะก็ ปุ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆค่ะปุ้ยไม่เคยคิดฝันว่าปุ้ยจะได้รับโอกาสนี้นะคะจากเป็นคนที่ร้องไทยเดิมแล้วก็ร้องลูกกรุงมาเยอะมากแล้วก็แอบใฝ่ฝันว่าอยากจะมีสักครั้งที่ได้ร้องคู่ท่านแล้วก็ ในที่สุดฝันก็เป็นจริงแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมกับศิลปินทุกท่านพี่เล็กอรวีนะคะน้องอลิสแล้วก็พี่น้ำมนต์ธีรนัยณหนองคายที่เป็นครูของปุ้ยเองนะคะเป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆแล้วปุ้ยก็อยากให้ทุกคนนะคะอยากให้หลายๆคนที่รักเพลงไทยอะค่ะและเพลงลูกกรุงพลาดไม่ได้จริงๆค่ะกับอัลบั้มนี้ทุกคนเราตั้งใจมากๆแล้วก็ดนตรีเพราะมากนะคะพวกเราตั้งใจรังสรรค์อยากให้ช่วยกันนะคะเก็บไว้ครอบครองเชื่อว่าจะเป็น rare item แน่นอนค่ะ
ว้าว
ค่ะขอบคุณมากอลิส
ให้ข้างๆเขา
ค่ะหนูก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้
ข้างๆ ก็ได้พูด
มาในอัลบั้มนี้ค่ะมีส่วนร่วมในอัลบั้มนี้ด้วยค่ะแล้วเพราะว่าหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ฟังเพลงลูกกรุงตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ทางนู้น ให้คนอื่น
หนูเป็น
แบบยายก็เปิดให้ฟังตลอดแล้วหนูก็เป็น FC ของทุกๆท่านเลยค่ะแล้วหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาร้องในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ